ฟังเร็วๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าไทยทุบแหลกจัดหนักจัดเต็มล่าสุดครับรุกคืบเสนอเก็บระเบิดแนวตาควายพร้อมกับหุ่นเซนนั้นออกมาช็อกแล้วช็อกอีกวูบแล้ววูบอีกครับเพราะฉเฉลยศึกนั้นไม่อยากที่จะกลับขเมินแล้วงานนี้เนี่ย กลายเป็นว่าข้อต่อรองออกได้เราเยอะมากกว่าที่คิดนะครับเป็นการพลิกกลับตลบปัดได้เลยแต่ที่มันพลิกไปกว่าน,นั้นครับคือในส่วนจังหวัดตราดเองก็มีการตรวจพบทุนระเบิดของกัมพูชาครับซึ่งเป็นทุนระเบิด p m เอเเป็นทุนระเบิดใหม่ที่เขมรนั้นแอบมาลอบฝังดักทําร้ายาทหารไทยเราอีกแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีรายงานอัปเดตออกมาล่าสุดครับกลายเป็นพบทุนระเบิด p m เอ จากฝั่งกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งครับบริเวณชายแดนตราดที่ส่อให้ถึงการผิดข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งลงนามไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนัน้นนี้โดยการตรวจพบครั้งนี้ครับก็เป็นหน่วยละตะเวนชายแดนตราดนะที่มีการตรวจพบทุนระเบิดบุคคลแบบ p m 2ที่เราพบเจอมากมายเลยในพื้นที่บริเวณกรุงเทพที่2แต่ว่ารอบนี้มาพบในโซนจังหวัดตราดอีกครั้งนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะทุนระเบิดที่อยู่ในสภาพใหม่เลยครับสมบูรณ์100เเซแล้วมันสวนทางกับข้อตกลงสันติภาพที่ทางไทยแล้วก็ เมนเพิ่งลงนามไปก่อนหน้านี้งานนี้ก็เป็นกองทัพ,พเรือครับที่มีการออกมาเปิดเผยว่าทางโซนจันทบุรีตราดเองได้เก็บกู้ทุนระเบิดบริเวณชายแดนบ้านหนองรีตบลจารากจังหวัดตราดอย่างเร่งด่วนโดยระหว่างปฏิบัติการนะครับก็เป็นทางกองร้อยทหารพรานช่างเนี่ยได้มีการตรวจพบทุนระเบิด p m โอมนรวมถึงวัตถุระเบิดตกค้างหลายรายการเลยครับได้แก่ ทุนแบบทาเจ็ดสิบเนี่ยจำนวน1นึ่ทุนลูกระเบิดปืนคอครับจำนวน2ลูกแล้วก็ลูกระเบิด RPG เนี่ยอย่างละหนลูกซึ่งจุดนั้นอย่างที่ท้านทราบกันดีนะครับเป็นจุดที่เราเนี่ยทำการตัดถนนเพื่อไปป้องกัน แนวชายแดนของไทยเราที่เขมรมีการล้ามาประมาณ1 1ไล่ด้วยกันนะครับตอนนี้เราก็สามารถยึดคืนเสร็จสับมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับปักทงชาติเนี่ยอยู่ในแนวเขตชายแดนเลยก็ถือว่าเป็นการกระทําที่ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับไม่แปลกเลยที่กองทัพเรือน,นั้นมีการออกมากระแทกใจฮุนเซนว่าถึงแม้ว่าจะมีสันติภาพเนี่ย กองทัพเรือก็ยังพร้อมรบเหมือนเดิมนะครับยังคงมีการตรวจเช็คก,กําลังพลและติดตามข่าวสารสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากก็แบบนี้แหละครับยังตรวจพบทุนระเบิดใหม่อยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมจริงๆแล้วยังมีรายงานออกมาล่าสุดจากฝั่งไทยเราครับที่ตอนนี้ตามหาคนหาย พราะทีมเก็บกู้ทุนระเบิดของคカมนั้นหลังจากลงนาม GBC ซึ่งก็ยังไม่พบเห็นทีมเก็บกู้ทุนระเบิดของกัมพูชาเลยและก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ชาวกัมพูชาเนี่ยมาร่วมนําแผนที่กับไทยเรากับจุดที่ยังเข้าเก็บกู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า มันอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจานโดยเงื่อนไขที่จะมีการเก็บกู้ทุนระเบิดในกองทัพภาคที่1ครับก็เป็นพื้นที่อ้างสิทธิตามโมโยยูสีประมาณ4.8หมื่นตารางเมตรและก็อีกเงื่อนไขหนึ่งครับก็เป็นพื้นที่135ครอบครัวที่กัมพูชายึดครองเนี่ยจำนวน64ไร่ที่เราจะมีการเก็บกู้ทุนระเบิดแต่ขมินยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยครับนี่เพิ่งลงนามไปแบบหมาดๆเลยนะไม่ถึง1สัปดาห์ด้วยซ้าก็เริ่มเล่นลูกตุกติกกับเราซะ,ละแล ผมคิดว่ารุกคืบหนักกว่าที่คิดนะครับเรามีการรุกคืบบ้านหนองจานบ้านหนอยงยาแก้วด้วยการเข้าไปเก็บกู้ทุนระเบิดงานนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าฮุนเซนจะทําอย่างไรฮุนมาเน็ตจ,จะทําอย่างไรพอถ้าเกิดเราเข้าไปบ้านหนองจานได้เนี่ยมันก็เหมือนกลายกลาว่าเฮ้ยนั่นเป็นพื้นที่ของเรานะและเขมเมนก็เป็นการยอมรับแต่โดยดี อยู่ที่ว่าขมรจะมีลูกตุกติกอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับการเก็บกู้ทระเบิดในพื้นที่กองรับพักที่1เองแล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับฝั่งไทยเราเนี่ยได้รุกคืบหนักขึ้นไปกว่าเดิมล่าสุดครับก็มีการเสนอขมรนร่วมเก็บกู้ทระเบิดทั้งหมดเนี่ยสิบสามพื้นที่ทางโซนกองรับพักที่1โซนกองรับภัคที่2และก็โซนกองบัญชาการจันทบุรีตราดด้วยขนาดนี้ครับได้เริ่มดำเนินการไปแล้วเนี่ยสี่พื้นที่และก็จะขายายผลต่อเนื่องไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไป โดยเฉพาะนนในช่วงหลักเขตแดน42-47นั้นเราจะทาพื้นที่ให้ปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า13พื้นที่นั้นกลายเป็นว่ามีทั้งบ้านหนองจานมีทั้งปราสาทตาควายที่ตอนนี้อย่างที่ทราบกันครับขมินก็ยังยึดอยู่แล้วเป็นการเดิมพันกับขมินเลยครับถ้าเกิดว่ายอมเราในการเก็บคู่ทุระเบิดปราสาทตาควายก็หมายความว่าฝั่งไทยเราเนี่ยยังมีโอกาสเข้าตียึดได้ทุกระยะเลยเพราะว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยห่างกันไปแค่30เมตรเท่านั้น โดยรายง,งานทั้งหมดในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับก็จะมีด้วยกัน6พื้นที่นะครับบริเวณพื้นที่ช่องบกพื้นที่ช่องอันมา้าจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ช่องกลางจังหวัดสุรินทร์ครับและก็ช่องเหวรวมไปถึงปาสาตตาควายและก็บ้านสายโทจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็น6พื้นที่ที่เราเสนอูชาเนี่ยมาร่วมเก็บกู้ทุนระเบิดด้วยกัน ส่วนพื้นที่กองรับพระที่1ครับก็มีจํานวน3พื้นที่ได้แก่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วก็บ้านเนินสมบูรณ์จังหวัดสักแก้วยังรวมไปถึงจังหวัดตราดนะครับชายแดนจันทบุรีเนี่ยก็มีทั้งหมด4พื้นที่ก็มีบ้านตะกางอําเภอเมืองตราดบ้านคลองม่วงจังหวัดตราดบ้านชํารากจังหวัดตราดและก็บ้านโขดทรายจังหวัดตราดนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเสนอคเมเห็นไป งานนี้ถ้าเกิดไม่รับมันจะกลายเป็นว่าไม่ทําตามข้อตกลงถือว่าเรื่องนี้เราได้เปรียบพอสมควรเลยในการเก็บกูุ้นระเบิดและก็เข้าไปยังพร้นทต่างๆได้แต่ผมเองก็ยังเชื่อนะครับขมเมนจะมีการดึงเวลายิ้วเวลาอยู่แบบนี้10ปียังไม่เสร็จกับการเก็บกู้ทุนระเบิดผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะดูจากการลงนามเสรีภาพกันไปล่าสุดเนี่ยยังไม่เห็นหน้าขามเมนเลยว่าจะร่วมเก็บกู้กับเราซึ่งสุดท้ายแล้วคงต้องตามกันต่ตยาวๆเลยครับเกี่ยวกับขมเมน คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t ตรี m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเอาละมาตามกันต่ออีกเรื่องหนึ่งครับที่เรียกได้ว,ว่าการปฏิบัติงานล่าสุดกับแผนการปฏิบัติงานแอคชั่นแ plan ครับในการปรับกําลังและก็ถอนอาวุธหนักตามาติการประชุม GBC นั้นได้เห็นชอบร่วมกันแล้วกับการกําหนดถอน ก็คือวันดีเดย์เนี่ยก็คือวันเริ่มปฏิบัติการจะเป็นวันที่1พฤศจิกาย,ยนนี้นะครับแบ่งเป็น3เฟสด้วยกันก็คือเฟสแรกนั้นจะปรับกําลังอาวุธหนักชนิดร้ายแรงตั้งแต่วันที่1พฤศจิกาย,ยนเลยครับก็เป็นอาวุธประเภทจดวดหลายลํากล้องของ,ของเขเมีเองหรือว่า b m เ1ที่มีอนุภาพการทาลายเนี่ยเป็นระยะไกลนะครับสามสิกิโลเมตรส่วนเฟสที่2ครับจะเป็นการปรับกําลังประเภทไทยบี จะเริ่มต้นในวันที่22พฤศจิกายนนี้นะครับโดยท,ทั้งหมดนั้นเป็นเวลา3สัปดาห์ซึ่งก็เป็นอาวุธประเภทปืนใหญ่ทั้งหมดทั้งลากจูงอัตราจรขนาด155ม mm ิลลิเมตรลงมาอันนี้ก็จะเป็นเฟส2นะครับส่วนเฟสที่3นั้นจะเป็นการปรับกําลังประเภทไท p e จะเริ่มต้นในวันที่13ธันวาคมครับซึ่งก็เป็นอาวุธประเภทรถยานเกราะรถถังแล้วจากนั้นในวันที่15พฤศจิกายนจะมีการจับประชุมเพื่อรวบรวมเฟส1อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการต่อเนื่องจะมีการเกี่ยวเนื่องงงกกัันนยบ้า อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขาการปรับกําลังนะครับที่ต้องถอนขมิ้นก็ถือว่าสีแสงเก่งนะวันแรกเนี่ยเอารถถังถอนออกมาเลยนะครับทั้งที่รถถังอนุภาพการน,นำลายเนี่ยมันก็ได้ระยะเพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นแต่ว่า อาวุธที่หนักๆเนี่ยเ m ี1ครับไม่รู้ว่าขมรจะมีการซุกซ่อนจะมีการถอนอยู่หรือเปล่าแล้วผมก็ยังเชื่อเหมือนเดิมนะครับขมรนจะมีลูกตุกติกอยู่เสมอแล้วก็ไม่น่าจะถอนอาวุธออกไปง่ายๆนี่ก็เป็นอัปเดตวันดีเดย์หรือแอคชั่นแพลนครับจะมีการถอนอาวุธหนักร่วมกันในแนวชายแดนในพื้นที่กองทับภาคที่2เอง ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาพูดถึงฝั่งของเขเมรกันบ้างที่ล่าสุดครับสไลดดึกสยบข่าวการเสียชีวิตและก็มีการออกมาถแถลงยินดีข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งงานนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพลเอกสไลด์ดึกครับมีแถลงการออกมาแต่ว่ามีเพียงตัวหนังสือนะหลังจากเกิดท่ามกลางกระแสข่าวว่าได้เสียชีวิตไปแล้วจากเหตุการณ์ประทรก,กันระหว่างไทยกับขมรเมื่อช่วง5วันในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นแล้วล่าสุดครับขมรมีการยืนยันว่าสไลด์ดึกมีสุขภาพที่ปกติดียังมีชีวิตอยู่ดีและอาจเรียกได้ว่าเนี่ย ดีกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ําหลังจากฝ่ายได้เราครับมีการปล่อยข่าวทําสงครามจิตวิทยาว่าเสียชีวิตแล้วเพื่อทําลายขวัญกาลังใจของทหารกัมพูชาเองและอีกครั้งนะครับว่าเป็นการปล่อยข่าวจากฝั่งไทยเราเพื่อทําลายจิตวิทยาของขเขมรในการสู้รบกันกับประเทศรัฐปฏิศงในระยะเวลา5วันที่มีการประทะากาันคือเงียบไปนานมาก ตั้งแต่พักกันมา3ามสเดือนผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยปรากฏตัวเลยกับพลเอกสารายดึกที่คุมทหารใน,รนบริที่กับภักที่2เองการกลับมาปรากฏตัวแบบนี้เนี่ยจะมีนัยยะอะไรสาคัญหรือเปล่าซึ่งก็ต้องติดตามกันหลังจากนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคาใจอยู่อย่างเดียวเลยครับเป็นเรื่องของประสาทต,ตาควายถ้าเกิดว่า ขมนยึดไปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรอจังหวะรอโฉบฉวยจังหวะเอาคืนให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของการเก็บกู้ทุระเบิดนั้นต้องบีบมาครับขมนให้พยายามเก็บกู้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เก็บโอกาสที่เราจะเข้าไปยึดมันก็เป็นเรื่องยากมากทั้งเรื่องของพื้นที่สภาพเรื่องของความได้เปรียบที่ขมนอยู่จุดสูงขมมากกว่าแต่ไทยเราเนี่ยก็ประกบไว้อยู่นะครับระยะห่างไม่แก่ 30เมตรเท่านั้นก็ยังมีการรายง,งานเพิ่มเติมออกมานะครับเราจะเอาคืนอยู่แล้วในช่วงก่อนที่แม่ทัพกุ้งจกกะเกษียณครับแต่เนื่องจากไม่ได้รับไฟเขียวก็เลยต้องหยุดเจราจาสันติภาพกันจนถึงทุกวันนี้นั่นเองก็เดี๋ยวยังไงรอเดตติดตามกันนะครับทั้งเรื่องของการเก็บกู้ทุนน้เบิดเรื่องของเขมรจะทำตามสัญญาหรือเปล่าหรือว่าเรื่องของภาษาตาควายหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยจะมีการเจราจายังไง คงต้องตามกันโตนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชาชแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดดักจัดต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กักบขออ่าวเด่นในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NFS ต a m i n g ความบันเทิงครบวงจร